กดเริ่ม จะมาเล่นแชมเปี้ยนหลายๆคนที่ไม่ค่อยมีใครเล่นกัน NuNu here we go โอ้ยแต่ละตัวทีมเขา damage เยอะทั้งนั้นแหละมาสยีลีเวนสเวนกราเลนเรานี่เดฟไฟทอชเลยนะ เดี๋ยวนะดาเลียสทีมนู้นใคร sup ฟะ ผมรู้จักทรงแล้วทีมนู้นดาเลียส sup หรือเปล่า หรือสเวนวะ งงแป๊บ NuNu นี่ถ้าเต้นมันน่ารักดีนะ ผมนี่อยากได้ NuNu bot เลย passive ใหม่มันจะเหมือนแอนนี่ปะมีห่วงยางรอบตัวเห็นปะแอนนี่พอเวลาเก็บ stack ครบก็มีห่วงยาง อันนี้ตี5ทีครบก็จะมีห่วงยางรอบตัว NuNu ปรับใหม่บอกเลยว่า consume แรงมากครับ นี่ครับครบ stack แล้ว consume มวบ เรียบร้อยครับเปลเขาเป็นของเรา NuNu นี่จริงๆเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งในป่านะ เก่งกับการ invade buff นั่นแหละ ผมกำลังไปครับเลนกลาง โอ้แฟดยิง หนีต้องแฟดปลาหิมะปาบเลนกลางเขาต้องการร่างกายต้องการปะทะครับ จัดไปครับ จัดไปครับ จัดไปครับวางถังโดนไหมยังไง ยิงถังไหมเพื่อน ปุ้งปังถังไม่ยิงวะเฮ้ย ต้องอีกหนึ่งรอบครับ เข้าครับ ได้เวลาเข้าครับแบบนี้ปาหิมะไป ยังไงทัดเทนก็ไม่น่าช่วยอะไรหรอกบอก เลยเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำครับมักได้ผลเอาจริง NuNu นี่แทบจะเป็นตัวที่ไม่ต้องออกรองเท้าเลยมั้งดูตอนนี้ผมวิ่ง 446 แล้วอะ คือมีบัตรบรอยไง โอ้มา ยังไงเนี่ยเรียกแฟตหนี ผมว่าน่าจะมอบนั่นไงอันนี้คืออะไรอย่าบอกว่า double kill เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรผมขโมยเลนมันต่อ มาครับรีเวนเดินเข้า มาแบบนี้ ไม่น่ารอดนี่ เขาเรียกว่า free absolute zero ผมว่าผมต้องไปทำสิ่งที่ NuNu ควรทำครับ คือการตีมังกรเอง มันเป็นตัว solo object ขั้นสุดยอด ด้วยท่า consume ของเขา NuNu นี่ใช่ตัวละครที่เป็น support อยู่เลนล่างปะนั่นมันลูลูเรียบร้อยครับ easy มังกรง่ำ เฮ้ยเอสเรียวอะไรของมึงวะ นี่ต้องแฟดลงมาช่วยเลยนะเนี่ยฮะฮะ ฮะ Absolute Zero last shot เนอะ บอกเลยว่าคนจริงครับผม คนจริงมาก มานี่สเวนมา มา มา มาสเวนต่อ มาน้ำแข็งได้หมดเอสเรียว double kill โคตรคุ้มค่า ผมนี่แฟดลงไปช่วยแต่สุดท้าย Absolute Zero last ได้ปะไม่ธรรมดาเนี่ยเล่นต่อแล้วกัน NuNu นี่ใช่วงดนตรีที่มีกล้องสหรัฐอยู่ปะ อันนั้นมันนูโว นูโวนี่ใช่มอเตอร์ไซค์ปะ พอไหมอะ ผมบอกแล้วผมไม่ทำอะไรหรอก NuNu น่ะ ขโมย buff ทั้งวันน่ะ มาครับมีคนหลง บอกเลยว่ามีคนหลงไปไหนเล่าคนหลง2017ไม่ทันว่ะ ล่างนี่ปัญหาหนักครับตอนนี้ silver นี่ 30 แล้ว เดี๋ยวกลางโดนได้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห 3-1 แบบนี้แลกใครได้สักตัวไหมเนี่ย ยังไง ไม่รอดสักตัวครับ Absolute Zero ครับมาครับ ระเบิดตูมเข้าไปครับตี ตี การเล่นมาเร็วเพื่อน เพื่อนสักตัว สักตัวเพื่อนตรงนี้ก็ได้ ตี ตีธรรมดาปาน้ำแข็ง จัดไป การเล่นเอาบัตรบอยไปเพื่อนผม slow ให้แล้วปาน้ำแข็ง slow เอสเลียวมึงตัวหลังก็ได้มั้งเฮ้ย ตัวหลังก็ได้มั้งเฮ้ยเนี่ยตัวหลังก็ได้มั้งเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูตายเอาชิบหายลืมดูเลือดตัวเองครับนี่ไปไหนเนี่ยเอสเลียว ตัวหลังไม่เอาเหรอเพื่อนเอาถ้ารอดนี่จบเลยนะ เอามิติช็อตโอ้ โอ้ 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 ทำไมวะ Absolute Zero แม่งอย่างเงี้ยเนี่ย Absolute Zero แบบนี้แหละ Absolute Zero แบบนี้แหละมาตีเข้ามาครับ ยังไงเนี่ย โอ้โหแฟดจุกแฟดจุก <laughs> คือว่ามันต้องมาตามเราด้วยอ่ะผมว่าเกมนี้ไม่น่าครับไม่น่าจะชนะได้โอ้โหเดี๋ยวนะ GP 11เลยเหรอนะ เอามันเนี่ย Absolute Zero เพื่อ slow จะเก่งอะไรนักหนาฮะ ตัวเดียวก็เอา เฮ้ยมันจะเก่งไปแล้วโอ้เก่งจริงว่ะยอม หนีแป๊บ no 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 ได้ตัวหนึ่ง มา Absolute Zero กันแบบหน้าตรงๆนี่แหละจ้า หน้าตรงๆนี่แหละจ้า <laughs> ขอ consume หน่อยเฮ้ยไม่ได้ consume จะ consume minion ป่า <laughs> I'm sorry bro บึ้ม กดแรง ไปดีกว่า จะตายจะตายเฮลเฮลผมว่าเราควรกดยอมแล้วไปเริ่มตามใหม่ครับเรียบร้อยครับการ invade ป่าเยอะๆนั้นไม่ช่วยอะไรผมเลยไม่ได้ครับเกมแรกมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของ NuNu รอบนี้เจอเร็กไซป่าฮะและเกมเมื่อกี้เล่นมุกไปหมดแล้วด้วยผมจะเปลี่ยนสไตล์ครับรอบนี้ผมจะอยู่ป่าเขาให้ได้มากที่สุดการอยู่ป่าเขาก็คือการเริ่มป่าเขาเนี่ยแหละครับ เฮ้ย เฮ้ยเจอคน เจอคน เจอคนสมัยเลยทีเดียวเชียว ทำไงก็ได้ครับให้ป่าเขาเหมือนป่าเรา อ้าว อ้าวช็อตนี้แหละครับ <coughs> มันต้องมาครับ มันต้องมาแล้วครับยังไง ตัวนี้ก็ได้ครับอ้าวแฟดเราด้วยครับ ไล่ตีผมว่าต้องได้ครับเพราะเขาแฟดแล้วฮิวด้วย consume แป๊บเกือบตายชิบหาย เอ้ยโอ้ ในสื่อครับผม หลุมไก่นี่จะเป็นหลุมที่คนแย่งชิงกันมากที่สุดครับเพราะว่าได้ EXP เยอะนั่นเองต้องมาแย่งบ่อยๆเฮ้ยกลางชิบหาย ชิบหายผมไม่มีอะไรช่วยกับคุณ ตายเองนะเว้ย โอ้ คิดว่าผมจะได้เลสเขาไหมครับ ผมว่ามันต้องได้ครับ นี่ไงครับ <laughs> ขโมยแบบหน้าด้านๆ กลางแตกแล้วเหรอเนี่ย3ตัวแล้วนะเพื่อน3ตัวแล้วนะเพื่อน เอ้ย ขโมยบูบับว่ะ การเดินมาสมัยดื้อๆนั่นมันคืออะไรกันครับผม ผมว่าเอ็กไซต้องมีหัวร้อนกันบ้างครับ มังกรตัวแรกเป็นของเราเหมือนเดิม เกมนี้ผมไม่รู้นะ ผมรู้แค่ว่าผมทำหน้าที่ป่าได้ดีมาก ป่าเขาเลเวล5อยู่เลย โอ้ในล่าง จะตายไหมน่ะสุรกะ ไม่รอดครับ ผมพยายามไปอย่างสุดหัวใจ ไปอย่างสุดหัวใจ กดเนี่ยแหละ กลับเลยครับแบบนี้ มากันเยอะขนาดนี้ไปดีกว่า ถือว่ามาเรียกแฟดนะครับ นี่จะ ไปเลยครับรีเวน พี่มาแล้ว กดบัตรบอยไปเลย บัตรบอยไปเลย ผมว่าต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้แล้วล่ะ red buff อีกหนึ่งครั้งครับ มาครับ หลงแบบนี้ หลงแบบนี้ออกแฟดทันที อีกแล้วครับ ยาวไปเวลาเขาบอกผิดเองที่ผมไปแจกมัน โอเคครับยังดีที่เขารู้ตัวครับผม อีกแล้วหรอมโอ้โหแทง <laughs> แทงทีเดียวนี่คือหายครับ เอากดเอา absolute หรือ zero มาครับ ว่าไปดีกว่าครับ ไปดีกว่าครับ มันไม่ใช่แล้วครับ คำพูดนี้ต้องมาครับ อยากเป็นป่าอีกฝั่งที่ฟาร์มเฉยๆก็ชนะแล้วคือแบบผมแบบเบียดเลยเทะครับคุณเละทั้งบูเขาทั้งหมาก็ไม่รู้ต้องทำยังไงถึงจะแบกไว้สงสัยต้องเปลี่ยนตัวเล่นแล้วล่ะ โอ้โห ว่าตายนะโป๊ะเอ็กซอร์ครับ ป้าเขาให้ เดินเข้ามาเดินเข้ามาทำไมไม่เดินเข้ามา มาอยู่เดินเข้ามา ฮะ โอ้โหติดแปดสิบกดยากดยากดยาเกือบตาย โอ้ help help me bro help me bro ผมว่าผมรอดเว้ย ผมว่าผมรอดเว้ยผมว่าผมรอดเว้ยผมว่าผมรอดเว้ย เอ้ยเช็ดเคชัดดาวเอ็กไซนี่ผมว่าไม่ได้ทำอะไรทั้งเกมมาฟาร์มเลยมานี่ดิ ฟาร์มทั้งวันเลยนายอ่ะฮะ ฟาร์มทั้งวันเลยนายอ่ะฮะ เดี๋ยวขอ consume ก่อน งำ วิ่งหนี เฮล เฮล มีคน เดี๋ยว consume แป๊บงำอันนี้คืออะไรครับคือรู้ตัวว่าแจกแล้วก็ยืนนิ่งเดี๋ยวนะชื่อแข่งคุ้นๆว่ะ DX เฮ้ย เฮ้ย DX <laughs> คอสเพย์แน่นอนครับ เอ้ยฟีดโดดลงมาระเบิด shutdown ความเก่าเกมนั่นมันคืออะไรกันล่ะครับความเก่าเกมนั่นมันคืออะไรกันล่ะครับหรือว่าเกมจะพีคโอ้โหแบรนด์มันชิ่งไปชิ่งมาแบบนี้ โคตรแรง อ้าวเสียมังกรเฉย โอ้เก่าจังเลยอ่ะเราอ่ะฮะเก่าจังเลยอ่ะเราอ่ะฮะ ฮะฮะรู้สึกอยากมีส่วนร่วมใช่ไหมฟาร์มทั้งเกมไม่สนุกใช่ไหมอยากตายใช่ไหมเออตายไป แหม ปาน้ำแข็งใส่ วลาดครับเขากดออกไปแล้วครับก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไรจะแบกทีมไว้มันคอส DX หรือเปล่า อยากเป็นป่าที่ฟาร์มเฉยๆก็ชนะแล้ว NuNu นี่ใช่วงดนตรีที่มีกล้องสหรัฐอยู่ปะ
อันนั้นมันนูโว
นูโวนี่ใช่มอเตอร์ไซค์ปะพอไหมอะก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไรจะแบกทีมไว้คำพูดนี้ต้องมาครับอยากเป็นป่าที่ฟาร์มเฉยๆก็ชนะแล้ว